ตอนที่หนึ่ง วัณโรคอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด โรคที่ทำให้เกิดอาการไอนั้นมีอยู่หลายโรค ซึ่งหนึ่งในโรคที่เป็นอันตรายที่สุดคงหนีไม่พ้นวัณโรค วัณโรคมีสาเหตุมาจากเชื้อแบคทีเรียที่โตช้าชนิดหนึ่ง ซึ่งชอบอยู่ในที่ที่มีออกซิเจนมากๆ เช่นที่ปอด เชื้อแบคทีเรียนี้มีชื่อว่า Mycobacterium tuberculosis หรือที่เรียกย่อๆกันว่า ที บี ซึ่งก็คือเชื้อวัณโรคนั่นเอง เชื้อวัณโรคถูกค้นพบครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า โดยดอกเตอร์โรเบิร์ต คอก ซึ่งเชื้อนี้จะทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการไอติดต่อกันเป็นเวลานาน และเกิดแผลในปอดจนทำให้เสียชีวิตได้ ถึงแม้ว่าวัณโรคจะเป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายได้ แต่ก็ยังถือว่าเป็นโรคติดต่อที่มีความน่าเป็นห่วงอยู่ จากข้อมูลรายงานขององค์การอนามัยโลกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประมาณการว่ามีผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นวัณโรครายใหม่สูงถึง เก้าจุดสี่ ล้านคนทั่วโลก ในจำนวนนี้พบว่ามีผู้ป่วยเสียชีวิตเป็นจำนวนถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน แม้แนวโน้มของผู้ป่วยวัณโรครายใหม่ทั่วโลกจะลดลง แต่ในประเทศไทยคาดว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เกือบเท่าเดิมในทุกๆปี คือประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน รายต่อปี และมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รายต่อปี ซึ่งติดอันดับเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสอง ประเทศที่มีปัญหาวัณโรคมากที่สุด วัณโรคกับคนไทยจึงไม่ใช่ปัญหาไกลตัวอย่างที่เราคิดกัน